พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลงๆอยู่สวนพี่น้อง วัวควายต้มคอกต้มแรง วัวควายเข้าคอก ไปเลี้ยงหอดใส่เปียก
ไปนี่ว่าเขาไปลามอยู่นะ
โอ้
เด็กหนอดไปน้ำ
ก็เลย
สลัดมันยังพี่ควร
ผักสลัดมีแต่อยู่เฮือน ตัดไปเฮือนมื้อวานยังอยู่ นี่ ไผสลัดไหม โอ้ข้าวปุ้นเมด พาเบิ่งเพิ่นไล่งัวเข้าคอกพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆงัวต้มขอกต้มแลงเป็นตะม่วนเป็นตะม่วนได้บ้านนอกเฮาพี่น้อง เพิ่นขี่ รถไล่มันไกลเนาะ วัวควายเข้าคอก พาชมบรรยากาศพี่น้อง ยามแลงๆ บรรยากาศยามแลงงัวควายเพิ่น เข้าคอก เขาไปหลายฝูงและล่ะเพราะว่า มันค่ำแล้วมันค่ำแล้วเพิ่นก็ เอาเข้าคอก จักหน่อยก็ตะเวนตกดิน บรรยากาศดีคักพี่น้อง หน้าน้ำมาน้ำก็ท่วมเลยได้นี่ ท่วมลักหัวนี่เลยได้นี่ น้ำหอดพี เห็นแต่ปลายไม้ พาชมบรรยากาศยามแลงๆเขาหน้าปังกำลังเหลือง เหลืองแซวเลยนะ เดี๋ยวว่างๆสิพาไปเบิ่งหนองน้ำ หนองน้ำใหญ่ที่เพิ่นหาอยากหากินนั่นล่ะพี่น้องในหมู่บ้าน ทักทายกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเด้อพี่น้องจะสิลงคลิปไม่หยัง ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง บรรยากาศบรรยากาศความเป็นอยู่วิถีคนชนบทเนาะค่ะพี่น้อง บ้านนอกบ้านนาก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง วิถีชีวิตของคนในชนบท ผู้งัวหลายเพิ่นไปเมื่อละมั้ง สี่สิบห้าสิบตัวของเพิ่น เพิ่นนี่ก็เหลือแต่เพิ่นก็หลอกก็แหล้วไปเลี้ยงทั้งถ้ำ ทั้งถ้ำหญ้ามันจังปงดี มันงาม หญ้างาม ขอบคุณพี่น้องที่เขามาเป็นกำลังใจให้มารับชมเนาะค่ะพี่น้อง ตะวันหลอดคือ ตะเวนหลอดคือแล้วไก่สิค่ำไก่สิมืด <laughs> ถ่ายคนเลี้ยงงัว ถ่ายคนเลี้ยงงัว อู้อู้อุ้ย คือสิ่งแถวบัดนี้ พอเอ้ย โอ้ ซิ่งขนาด ดินไงง่องเลย ดินไงง่องเลย ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้าที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวป้าควรมีแห้ง หายแล้วก็สิได้เข้าหา เพื่อนๆพี่ๆน้องๆคือเก่าช่วงนี้ก็ไปแหน่บ่ไปแหน่บางเทื่อก็ไปแล้วก็บ่ได้ลงก็มี ไปจอบ บางเทื่อก็ทักทายกับหมู่หลายๆคนเนี่ยไปแหน่ลุบเข้าลุบออกเนี่ยก็ วุ่นวันวุ่นวันสิขี้สิหากพี่น้องขอโทษขออภัย เพื่อนพี่ๆน้องๆ เอาเบื้องหน้าแล้วก็หันเข้ามาสวนเด้อพี่น้องเด้อ ก็มาเบิ่ง พาพี่น้องชมบรรยากาศเลาะบ้านเลาะเมืองน้ำมันนี้ไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ความเป็นอยู่ของคนในชนบทบ้านนอกขอกนาเฮา ทำมาหากินตามอัธยาศัย ผู้ปลูกผักปลูกหญ้าผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายผู้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาสารพัดละพี่น้อง ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้ป้าควรโดยดีเสมอมาเนาะจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ป้าควรก็สิขอลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ขอบคุณและสวัสดีจ้า